พี่เปอร์แล้วก็ทีมเกตด้วยไง
เกตเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดขายบัตรตอนสามทุ่ม สามทุ่มสิบห้านะ พร้อมแล้วเริ่ม
มันเร็วไปไหมอ่ะเอ้ยมันเร็วไป
ครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเหรอ โอเคมาได้
พร้อมเริ่มเลยนะครับ
ได้
พี่นะ
ทุกคนครับทุกคนครับถ้าใครถ้าใครอยากเห็นพี่เปอร์โดนหอมแก้มหนึ่งร้อยทีเป็นลูกค้าเกตนะครับสองพันสองร้อยคนดู
พี่จะให้แอด
ทุกคน
ทุกคนไปซื้อบัตรแล้วพิมพ์เขา
เกตไม่ได้คุยกับพี่เปอร์เลยนะ
ทุกคนไปซื้อบัตรแล้วก็พิมพ์บอกแอดมินว่าอยู่ทีมพี่เปอร์นะรู้ไหมพี่เปอร์ได้ชนะ
ทีมพี่เกตสิ
ไปซื้อเลยรีบๆไปซื้อเลย
ทีมเกตด้วย
รีบๆไปซื้อนะครับ รีบๆไปซื้อนะแอดมิน รอนับอยู่
ทุกคนครับถ้าใครเนี่ยสองพันสามร้อยคนดูอ่ะ ถ้าใครไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็บอกมาว่าบอกบอกแอดมินไปว่า แฮชแท็กพิมพ์แฮชแท็กไปเลยว่าทีมพี่เกตทีมเกตทีมเกตก็ได้ เอาทีมเกต
อุ้ยคนโอนเข้าเยอะมากเกสอยู่ทีมใครเนี่ย
ทีมเกตสินี่ต้องทีมเกตแน่นอนเลยว่ะ ชนะแล้วพี่ผมชนะแล้ว
บอกเขาว่าไม่ได้พิมพ์มาในในนี้ให้ไปพิมพ์ในเพจเปอร์เกตตอนซื้อบัตรไม่ใช่พิมพ์ใน
อ่าทุกคนไปไปไปนี่ ไปซื้อบัตรซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ บอกว่าเป็นทีมพี่เกตทีมเกตทีมเกตก็ได้
ถ้าใครพิมพ์ในนี้ไม่ได้นับนะครับพี่พี่เปอร์จะนับเฉพาะคนบัตร
ทีมทีมในนี้ไม่ได้นับนะครับต้องทักทักไปซื้อทักไปซื้อบัตรแล้วก็บอกว่าทีมเกต
จะนับเฉพาะคนที่ซื้อบัตรในคอนเสิร์ตนะครับจะนับเฉพาะคนที่ทักไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะใครที่ยังไม่ซื้อรีบๆเข้า
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เฉพาะคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับนับเฉพาะคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะครับว่าทีมเกตเยอะมาก
ทีมเกตเยอะแต่เขาไม่ได้ซื้อบัตรเขาอยู่ในนี้กัน